Star Story วันนี้เป็นเรื่องราวของนานาไลบีนา หลังจากเมื่อช่วงเช้าของวันนี้วันที่ 3 ธันวาคม นานาไลบีนาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือว่าปอส.เข้าควบคุมตัวที่บ้านพักย่านพระโขนงนะคะ ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและพรก.กู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยความคืบหน้าของคดีนะคะ โดยบอกว่านานาไลบีนาได้ชักชวนเพื่อนสนิทลงทุนทำธุรกิจต่างๆนะคะ มูลค่าความเสียหายรวมทั้งหมด 195 ล้าน มีผู้เสียหายประมาณ 17 คนค่ะ และเรื่องราวคือเมื่อประมาณปี 2565 นานาได้ชักชวนผู้เสียหายนะคะ ร่วมลงทุนในธุรกิจต่างๆที่แตกต่างกันออกไป เบื้องต้นมี 4 ประเภทค่ะ คือ 1. ปล่อยธุรกิจสินเชื่อ มีเสนอผลตอบแทนสูงร้อยละ 4-7% 2. ลงทุนเทรดหุ้น อ้างผู้มีชื่อเสียงในวงการเทรดหุ้น 3. ลงทุนในธุรกิจกีฬาและร้านอาหาร 4. กองทุนเครือธุรกิจครอบครัวรายใหญ่รายหนึ่ง และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยอีกว่าพฤติการการกระทำของนานานั้น อาศัยลักษณะความเชื่อใจความน่าเชื่อถือ มีการแอบอ้างบางท่านที่อยู่ในแวดวงธุรกิจ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้เสียหายหลายๆคนตัดสินใจร่วมลงทุนในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าในกลุ่มเพื่อนสนิทของเธอนั้น หลังจากที่ทราบเรื่องราวต่างๆ ก็ต่างเสียใจไม่น้อย แล้วก็บางคนก็เข่าทรุดไปเลยทีเดียวไม่คิดว่าเพื่อนจะทำกับเพื่อนได้ขนาดนี้ค่ะ